ก็มาวัดพระอาจารย์นะนี่นะครับ วิหารนะพระวิหารนะบูรณะพระวิหารนะ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็ร่วมอนุโมทนาบริจาคห้าบาทหนึ่งบาทสองบาทก็เป็นบุญนะครับ อยู่หน้าพระ พุทธเจ้าห้าพระองค์นะวันนี้จะมาสวดมนต์นะเดี๋ยวถอดหมวกถอดแว่นก่อนนะ มันจะดูไม่ดีไม่งามนะเดี๋ยวผมจะถอดแว่นนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ จะสะเดาะดวงดูนะครับว่าวิชาที่เรียนมานี้จะได้ผลไหมหรือยังไง นะครับจะทดสอบอ่าบารมีครูนะครับพึ่งบุญบารมีครูนะครับเดี๋ยวจะทำการสวดมนต์นะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะสวดมนต์นะมีคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับทุกคนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แป๊บหนึ่งนะ เทพระแม่ธรณีก่อนน้ำนี่สำคัญมากเวลาสวดมนต์เนี่ย เดี๋ยวเราจะสวดให้ฟังนะครับ นี้ป้าเขามาถอนหญ้านะเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะร่วมบริจาคได้นะหนึ่งปีแล้วยังได้แค่เสานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานัง พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังสารสังสเสนังสปันตุงนิลิตังปริตังนุภโวตถารากโตติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิชิตาจิตังปริตังปนันตุสาคีกาเมชลุเปสิริกาเตเตจันตาลิเกวิมานเมติเประเทชกาเมตลุวนาเกอวันตุเมเคเตปมาชยันตุเทวาชลาทา วิสาเมยาคาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธรรมาสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมาสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมาสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุ อันนี้บทสวดชุมนุมเทวดานะครับทุกคนบทสวดชุมนุมเทวดานะเดี๋ยวผมจะไม่คุยแล้วนะ ผมผมปรับกล้องแป๊บหนึ่งจะไม่คุยแล้วนะ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสารสังสเสนังสปันตุงนนิตังปนิตังนุภโวสทารากโตติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาเวชิตาชิตังปริตังพนันตุสาคีกาเมชนุเปสิริคาเตเตจันตาลิเกวิมานเมติเประเต สาคาเมตโนวนาเคหวะตุเมเคเตภุมาชยันตุเทวาชนาตาวิสาเมยาขาทันพนันกาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาตาโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาสลาชังเสนังสพันตุงนนิตังปริตานุภโวสทารากาตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิชิตาจิตังปริตังปนันตุสาเคกาเมจโลเปสิริกาตเตจันตาลิเกวิมาเมติเประเทชคาเมตโนวนาเคหะวาตุเมเคเตภุมาชยันตุเทวาชนาตาวิสาเมยาขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาตาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมพตันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพตันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอามาแล้วพระอาจารย์มาแล้วพุทธังอรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสังเวทาปุกายปาติมาสังอาโกอปามาจุปะสาทาวิ เปปะอุกะสะอิกะสะปมานาอุกานาตุอิกะวิติเสภิมะอาอุพุทธสังเมทุสะนะโสทุสะมะนิอิทธคามะสัจจติงายะนะมะเมกะโมอุนะอิโสตังนะมะกายะนะมะกะตะการะมะทะจิเจรุเลนะอุเออะเตชะสัตเตวายุระภะภะเวสัจเจเอสิมะอาปามาตุปัทวิยังเมตะสารปุยุสายะสปายะอาจิวังพุทธังยันนิรัตนังเอตังสติเวลาสติเอตังมะกลังอานิชานิกาลธามาปมาเตภุเสวะเสตังอาเสเมอามะอุอาสิสปิปะสเมปะสะอุชา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบทนี้บทนี้ยังไม่ได้นะท่านผู้ชมมาเป็นพระสวดร้อยแปดนะเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะสวดให้ฟัง ทุสานิมะติติอุนิสีระมาสาพุทธวาเตชะสุนาวิเวนามะพัทธชพะกัสสะอิสปะเมนะมะกานะนะมากายะพายะกายะพะตังปฏิสะนะวะอัตนะชาเลตินะสะมิเหสกาจะพะโหสัทธปะโตสกาชนะสาระเตนะมาสังอิปสิอุอากาลเตจะมะสานิวาอาวสัทธปะพะยะหาสกิสปิปนายะอิสิวินะตาปิละกาละสะอาหิสโปสาสิสะอุสวะหังปาสิจาเมอางาสกะสุขโยกาละมาจุหันนุโพ อานุภาโวโตหันอันตาภาโวภะเวสะพุสะหันตานุภาภะหะวาลากาสิตานะ ติวิโกโกนาสังติโมโลกะวิโทสีหะตนังยา กายะนะอัมพุทธังสังเอโลกะวิโท ยังตังสังตังสุนาโมโรอาหันติโกพุทธังกังเกกาละสันติอานุกานุกานุทานุกุมมิกุมมิอานิโสสะมติยาโนนากะอาปิอายาเวยะมนุวะโน วะโมทันตนายตะมะอาอนุมานะมานุยะยังจิตตังปะกิเมจิตตังปริโสนะหิโลกังพุทธังอัตโตยุวาภวาจิ จิขะจุติมาโลโกโขอุกะอุปสาปะกะหะเนหะ นะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะเดี๋ยวแป๊บนึง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปชิสามินาสังสิโมกายานวัจจยวะสุตนังนมาติปะเลียงยกัมปตนุปัมปิงวัตมิสปาโสกายานวัจจยวะสุตนังนมาติปะเลียงยกัมปตนุปัมปิงวัตมิสปาโสกายานวัจจยวะสุตนังนมาติปะเลียงยกัมปตนุปัมปิงวัตมิสปาโสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะตงฟ้าโมตนเดมพุทธนติตาตนสมุจจตงอากาพุทธังเกียวข้าตมังเกียวข้าตตุปปังเวนันตินกาโลกุกุสโตเสโนชเนโกนาคัมมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสโปพุทธชตเวเนเตตกาโลสักยมเนโคตมยกเนยกาโลอริยเมตโยชวติเตปจามตานามาเมหังสาธุนาตงฟ้าโมตนเดมพุทธนติตาตนสมุจจตงอากาพุทธังเกียวข้าตมังเกียวข้าตตุปปังเวนันตินกาโลกุกุสโตเสโนชเนโกนาคัมมโนนานาจิเตพุทธกาโลกัสโปพุทธชตเวเนเตตกาโลสักยมเนโคตมยกเนยกาโลอริยเมตโยชวติเตปจามตานามาเมหังนะโมต นาตงฟ้าโมตนเดมพุทโธสิตาตนสมุยะทงอาคาพุทธังเกียวกันตัมังเกียวข้าตตุปปังเวนันติตินกาโลกุกุสโตสิโนชเนโกนาคัมมโตนานาจิเตพุทธกาโลกัสโปพุทโธจตเวเนเตตกาโลสิสักยมเนโกตโมยกเนยกาโลอริยเมตโยชวติเตปจาปตานามาเมหังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปฏิติธัมมังปฏิติสังฆังปฏิติพุทธังมาปฏิติธัมมังมาปฏิติสังฆังมาปฏิติพุทโธพุทเทพุทธังติปสองกวาพุทโธพุทเทพุทธังติปสองกวาพุทโธเมนาโตธัมโมเมนาโตสังโฆเมนาโตสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโตธัมโมเมนาโตสังโฆเมนาโตสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสัจจาพระจาบุชาจามาบุชาจะขอบุญบุโชคบุญลาภวัชนะธากายสิทธิ์ทงนี้ทงนุภาพเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาเจ้าสามารถ เจ้าในพันธาตองสมะสมาสมาสมานามาพระธามาหุนะโมพุทธยะสุขีสุขังโอตุสุขีสุขังสภาเทวะพรมสุขีสุขังสภาเวสิพรมสมะสมานะโมพุทธยะจิตงามงคุจภาชลามาตกุจภาคนเมนดุมเมตาตุปายาเงินเงินกมายาทานกมาหุลุงลุงสมาเทงสมะสมานะโมพุทธยะจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหารที่ข้าพเจ้าสร้างสมบูรณ์มาหลายภพหลายชาติหลายกรรมในข้าพเจ้าขอพุ่งบุญบารมีองค์อริยพระเจตมาโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินของพุ่งบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนาลอกองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไฟองค์ปู่ฤาษีตาวาองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีกยโกฏองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนของพุ่งบุญบารมีมาตาปิโตกูรุอาชานิยานุเจ้า สามารถสามานะโมพุทธยะขอพุ่มบุญบารมีองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าของผีสั่งนางไม้เทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของพระเจ้าทุกๆนามทุกตนที่พระเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีสามารถสามานะโมพุทธยะขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรโปรดได้โปรดได้บังทางเดินสามารถสามานะโมพุทธยะให้พระเจ้าสะดอกเงินดวนจับเงินดวนเลขครูเลขยันครูอักษรไทยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ด้วยเถิดสามะสามานะโมพุทธยะพุทโธติบสองติบสองควาติติบสองควาธรรมารังสมะสมานะโมพุทธยะธรรมังติบโสควาติติบโสควาธรรมาพุทโธติบโสควาธรรมาระหังสามะสมานะโมพุทธยะสังฆังติบโสควาติติบโสควาธรรมาพุทโธติบโสควาธรรมารังสมะสมานะโมพุทธยะพุทโธมนาตุธัมโมมนาตุสังโฆมนาตุสมะสมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธะทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาธวาสมงชั้นฟ้าสมาชั้นดินขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนาล่ององค์ปู่ฤาษีมาเจ้าเสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าเสมิงไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ ฤาษี กายโกทั้งร้อยแปดตนขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาบรรดาปิตุคุรุอาชาลียังของเจ้าสามารถสมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่างนาคคนทางคงพูดองค์อินทั้งหลายสภาเทวาสภาเวสีที่สิงสถิตวัชรธาตุหลายๆกายสิทธิ์ของเจ้านี้ทุกๆนามทุกๆตนและเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรจงมารับสมบูรณ์ที่เจ้าแผ่กุศลจิตสามเด็บุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสามะตมานโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาโหติโกบรรดาพระมิตรเพื่อนฝูงของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วอย่างนั้นทุกอบายภูมิจงมารับสมบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสามะสมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาบรรดาพระมิตรเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องของพระเจ้าที่อุปถัมภ์คำชูเจ้าที่ข้าพเจ้าส่งมโนภาพกระแสจิตนี้จงมารับสมบูรณ์พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสามะสมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาคณะเครือญาติบรรดาเพื่อนมิตรเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องของพระเจ้าให้พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดธรรมะสมานะโมพุทธยะนิพพานะปัจจายโยโหตุ พุทโธติโสติโสควาติติโสควาธรรมาพุทโธติโสควาธรรมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะธรรมังติโสควาติติโสควาธรรมาพุทโธติโสควาธรรมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะสังฆังติโสควาติติโสควาธรรมาพุทโธติโสควาธรรมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะ นะโมพุทธัสสะมะอาอุวิราตโยวิราตโคนายังวิราหินสาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิติโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะปาปาลือลืออาหามาข้าพเจ้าในพรตาอาสองนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิราตโยวิราโคนายังวิราตาสาวิราวิราตาสีวิราตาสาวิราอิติโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะปาปาลือลือหาหามาข้าพเจ้านำพันธาอาสองสามะสัมมานะโมพุทธยะมะอาอุนะโมพุทธยะวิราตโยวิราตสีวิราโคนายังวิราสาวิราตาสาวิราตสีวิราอิทิโยพุทธัสสะมะอาอุมามะมานีลาภะลาภะมา ชายสองสามมาสัมมานะโมพุทธยะอิติปิโสวิเศษเสอิเสนาพุทธนาเมอิเมตังอิเมตังพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสนาพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสนาพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์ที่เจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตนี้น้องส่งบุญพระเจ้าตามเลขเงินดวงเลขยานอภิมหาครูเลขครูเลขยันครูอักษรไทยได้ด้วยเถิดสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่สภาเทวาสภาเวสีธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศและดวงจิตดวงวิญญาณเจ้าพุทธังโปรดโชคธรรมังเปิดลาภสามพันละทรัพย์ด้วยเถิดสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสาธุ จบแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่สิบสองนาทีเองนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เก็บอันนี้ก่อนแล้วแล้วก็ร้อนมากเลยตอนนี้ แล้วก็ รองเท้าก็ร้อนอ่ะ อยู่หน้าพระ เดี๋ยวแป๊บนึงพระอาจารย์มาแล้วนะครับ วันนี้ ประมาณนี้ รองเท้าก็ร้อนเลย น้ำรองเท้าร้อนมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ นี่นะวันนี้นะจับรางวัลที่หนึ่งเลยนะอัดไปเลยนะหกเจ็ดนะ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะแปดเก้านะแปดเก้านะแล้วก็แปดหกนะห้าห้านะ แล้วก็ห้าหกนะห้าเก้าเก้าห้านะจัดไปเลยนะเจ็ดแปดเก้านะ แล้วก็ห้าหกเจ็ดนะสามตัวนะทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะ นะครับโอ้โหดีแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปสวดมนต์ที่บ้านต่อนะครับก็ประมาณนี้นะวันนี้ป้าผมมาอันนี้ด้วยนะครับผมมาแผนกสวดมนต์นะครับ <laughs> ตลกเนาะโอเคแค่นี้ครับ